สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มจุลเมืองเที่ยวต้องรอด พวกเราจะมาทำในหัวข้อ Happy University
Empathize จากการสำรวจของกลุ่มเป้าหมายของเราคือ นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จำนวน 27 คน โดยการใช้แบบสำรวจ Google Form ในหัวข้อ Happy University ปัญหาที่นั่งในโรงอาหารไม่เพียงพอเป็นปัญหาที่สำคัญหรือไม่ คำตอบคือ สำคัญ ท่านใช้บริการโรงอาหารตลาดน้อยในช่วงเวลาใดบ่อยที่สุด คำตอบคือช่วงพักกลางวันหรือคาบว่าง จำนวน 15 คน โดยเฉลี่ยท่านใช้เวลานั่งรับประทานอาหารและทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่โต๊ะนานเท่าไรต่อครั้ง คำตอบคือ 20 นาทีถึง 30 นาที จำนวน 11 คน ท่านคิดว่าสาเหตุหลักที่ทำให้ที่นั่งไม่เพียงพอคืออะไร คำตอบคือจำนวนผู้ใช้บริการมีมากเกินไป จำนวน 22 คน ท่านประสบปัญหาไม่มีที่นั่งในโรงอาหารบ่อยแค่ไหน คำตอบคือ เป็นบางครั้ง จำนวน 15 คน
But everything leads back to where she is.
Define จากการสำรวจปัญหาเกี่ยวกับที่นั่งในตลาดน้อยไม่พอของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม พบว่าส่วนใหญ่เห็นว่าปัญหาที่นั่งไม่เพียงพอเป็นประเด็นสำคัญที่ควรได้รับการแก้ไข เนื่องจากในช่วงเวลาพักกลางวันจะมีนิสิต อาจารย์ และบุคคลอื่น ๆ เข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก และด้วยพื้นที่ของตลาดน้อยมีจำกัด ทางเราจึงได้ดำเนินการระดมความคิดและแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ตรงต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยการเพิ่มเก้าอี้เสริมตัวเล็กเข้าไปในแต่ละโต๊ะ Define Customer Journey Map Idea How might we แนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของที่นั่งไม่พอคือ จัดโซนที่นั่งใหม่โดยใช้โต๊ะพับ เก้าอี้พับได้ เคลื่อนย้ายง่าย ใช้พื้นที่ว่างเช่น ข้างร้านค้าหรือริมถนนบางส่วนมาจัดเป็นมุมพักกิน สร้างที่นั่งลอยได้เช่น แท่นไม้หรือตู้เก็บของที่มีฟังก์ชันเป็นม้านั่งในตัว ออกแบบมุมให้ดูน่านั่ง เช่น มีร่ม มีต้นไม้ มีพัดลม การพัฒนาและปรับปรุงเรื่องของที่นั่งไม่พอ คือสำรวจพื้นที่ว่างในตลาดเช่น มุมรอของ ทางเดินกว้าง พื้นที่หลังร้าน จัดทำม้านั่งและโต๊ะพับเก็บได้เพื่อประหยัดพื้นที่ในช่วงที่คนไม่เยอะ ใช้วัสดุที่ทนทานเคลื่อนย้ายง่าย เช่น ไม้รีไซเคิลหรือเหล็กพ่นกันสนิม Prototype การสร้างแบบจำลอง
So open your eyes before you
จากการที่เราได้สำรวจพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายแล้ว เราจึงได้สร้างแบบจำลองพื้นที่ของตลาดน้อย มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยการทำโต๊ะและร้านค้าต่างๆ และได้ทำการสร้างแบบจำลองโต๊ะเสริมสีแดงเข้าไปเพื่อที่จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น
Way of keeping it cool. Separate.
Test เราได้นำไอเดียที่ได้จากขั้นตอนไอเดียมาสร้างแบบจำลองเพื่อให้รู้และได้เข้าใจไอเดียของเราได้ดียิ่งขึ้น โดยแบบจำลองไอเดียนี้ได้คำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้บริการเป็นหลัก เพื่อให้มั่นใจว่าไอเดียของเรานั้นสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานได้จริง สำหรับเรากลุ่มจุลเมืองเที่ยวต้องรอด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Wake up and be somebody. Dance without the world, take a chance on the girl you love. Life's gone nowhere.